อ่ะกลับมาเบรกนี้นะฮะเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับณัฐ ศักดาทร
ค่ะ
ผู้ชายที่ไม่เคยยอมแพ้ทุกเรื่องในชีวิตของเขา
ทำไมยังไงอ่ะ
ขนาดเล่นเกมในอีเวนต์เล็กๆนะฮะแข่งกับแฟนคลับนะเล่นเกมวิ่งแข่งกันธรรมดานะโอ้โหซอยซะหน้าตั้งเลยคุณเอ้ยเฮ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 ้ยณัฐไม่ยอมแพ้
นี่คุณไปเห็นที่อีเวนต์ไหนมา
จริงๆหลายอีเวนต์ผมทำกิจกรรมมาอย่างเช่นกิจกรรมก่อนก็จะมีพา
รับงานนอก รับงานนอกแล้วบอกดาราเดลี่บอกไม่ว่าง ไปรับงานนอกมาใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องเลี้ยงดูครอบครัว
อ๋อโอเค
เลี้ยงครอบครัวสงสารไหมฮะใช่ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง
จริงจ
เขาที่ผมได้สัมัผัสแล้วนะเป็นคนที่
ง
friendly น่ารักแฟนคลับคุณณัฐเนี่ยเยอะมากแล้วเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยคุณณัฐบอกว่าอย่าเอาของมาให้เขาเขาขอเลยเขาไม่เอาของขวัญของอะไรเลยมันสิ้นเปลืองเงิน
อืม ทำไมอะคะ อ๋อเฮ้ยน่ารักจังเลยอะ
ขอแค่ติดตามผลงานแล้วก็โหลดเพลงของแท้ถ้ารักเขาชอบเขา
อ๋อ
จนตอนนี้เนี่ยฮะมีรอยสักเป็นของตัวเองแล้วนะฮะตรงนั้นนะฮะเขียนว่า
เฮ้ย
One Love
เดี๋ยวอันนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นสร้อย ตอนแรกนึกว่าเป็นสร้อยปรากฏไม่ใช่เป็นรอยสักเหรอคะหรือเห็นหน้า
อันนี้เอาตรงนะเป็นเห็นหน้า
อ๋อ
ก็ดูเก๋กับชุดคอนเซปต์ของเขาใส่เสื้อแบบว่าคอย้วยหน่อยแล้วก็ใส่สูทเข้าไปแล้วก็โชว์คำว่า One Love
แนวเกาหลีใช่ไหมล่าสุดได้ข่าวมาคุณต้นว่าเขามีการปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมาชื่อเพลงรักเธอคนเดียวได้ข่าวว่ายอดวิวนี่กระจายเลยนะ
โอ้ยิ่งในคลื่นของผมนี่ที่ผมจัดรายการอยู่นี่นะฮะโอ้โหคนขอมาตลอดนะ
ค่ะ คุณร้องได้ไหม
แข่งกันคือมีคนขอกันมาถ้าถามว่าร้องคือแค่หายใจก็เพี้ยนแล้วถ้าคุณกล้าฟังผมก็จะร้องให้ฟัง
ก็จริง ก็จริงอยู่
ใช่ กั้งก็มาแรง
ค่ะค่ะ
ต้น AF ต้นธนสิทธิ์อะ
นึกว่าต้นซ่าฉันจะตีปากเลย
ไม่ให้ต้นธนสิทธิ์ก็ขอกันมาเยอะ
ค่ะ
อีกหนึ่งครับที่มา3คนวินวินกันนะแล้วก็ณัฐ ศักดาทรด้วย
โอ้โห
เบียดกันสูสีกันตอนนี้
นี่มีโอกาสเจอคุณณัฐ ศักดาทรนะคะไปถามเขาสักนิดนึงค่ะว่า feedback ของเพลงรักเธอคนเดียวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ปล่อยไปได้ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ feedback ค่อนข้างดีทีเดียวครับผมเริ่มติดชาร์ตแล้วครับตามต่างจังหวัดตามในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็เพิ่งทยอยขึ้นมาเนี่ยครับก็เป็นการทำงานที่ได้ลงไปคลุกคลีทุกส่วนจริงๆครับเริ่มตั้งแต่แต่งทำนองเอง ในส่วนของเนื้อหาเพลงก็ได้คุยกับพี่โตที่เขาเป็นคนแต่งเพลงนี้อะไรเงี้ยครับเราพูดถึงคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราแบบไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกว่าคนอื่น แต่ว่าเรามีคำสั้นๆอยู่ในใจนะเป็นความจริงใจที่แบบแทนด้วยคำว่าสี่พยางค์ว่ารักเธอคนเดียวเงี้ยครับยิ่งกับเพลงนี้ยิ่งรู้สึกถูกโฉลกกับมันมากเลยครับเพราะมันเหมือน เนี่ยพอเนื้อหามันจะเป็นแนวโรแมนติกใช่ไหมครับแต่ว่าดนตรีมันจะค่อนข้างหนักแน่นเป็นมีความเป็นร็อกนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามีพี่พลคลาชมาทำให้ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นเพลงรักที่เรารู้สึกว่า มันทั้งอ่อนโยนแล้วก็เข้มแข็งหนักแน่นในเพลงเดียวกันอะไรเงี้ยครับก็เลยถูกใจมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ ก็จะบอกว่าเหมือนคุ้มค่าที่รอมานานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจากซิงเกิลที่แล้วก็ประมาณปีเลยอ่ะจากยิ่งคุยยิ่งเหงาอ่ะ ก็ดีไซน์ร้องเองทั้งหมดเลยครับ แล้วก็อย่างท่อนหลังๆมันก็จะมี ad-lib มีเปลี่ยนโน้ตมีอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วเพลงนี้มันก็ยังคงความเป็นป๊อปแหละครับ เหมือนเป็นป๊อปร็อกแหละแต่ว่า ถนัดไหมจริงๆก็ชอบนะครับ เพราะว่ามันเหมือนการที่เราร้องโดยที่เราไม่ได้ต้องประดิษฐ์อะไรมากอะเรารู้สึกไงกับคำไหนเราก็ร้องมันออกไปแบบนั้นนะมันเป็นความจริงใจในเพลงเลยครับ เพลงนี้เนี่ยรู้สึกดีตรงที่มันไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับแฟนเพลงหน้าเดิมๆอะไรเงี้ยครับมีหลายคนเลยที่บางทีเราแบบไม่คุ้นชื่อไม่เคยเห็นก็เข้ามา feedback ว่าเออชอบเพลงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับต่อจากเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็น เพลงประกอบซีรีส์ Love Sick ซีซั่นใหม่ใช่ครับที่ทำกับต้อนอยู่ก็ อัด เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใช่ต้องรอดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นภาพจากซีรีส์หรือเปล่า หรือจะมี MV ต่างหากอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงเพราะแน่นอนครับ <laughs> ไม่คิดขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าก็เป็นโอกาสดีๆ ที่เราได้มาทำงานกับ เรียกว่าอะไรน้องชายที่เราสนิทด้วยมากๆอะไรเงี้ยครับในวงการมันร้องเพลงด้วยกันมันก็รู้สึกเข้ากันดีอยู่แล้ว จริง ๆ ก็เจอกันเรื่อยๆ แล้วก็ได้ร่วมงานนู่นนี่ด้วยกันเลยครับ แต่นี่ถือเป็น เพลงแรกที่ แต่งทั้งคำร้องทำนองด้วยกันเอง แล้วก็ได้เขาเรียกอะไรได้ เอาไปประกอบซีรีส์ได้ถูกใช้งานจริง ๆ เลยครับ นอกจากนั้นแล้วเราเคยมีแต่งเล่น ๆ กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่ได้จริงจัง ซีรีส์รู้สึกจะ on air ประมาณปลายเมษาก็น่าจะได้ฟังตอนนั้นครับผม
ในที่สุดก็ถูกดันจนได้ ก่อนหน้านี้คุณณัฐ
อืม
ศักดาทรเนี่ยนะฮะเป็นแชมป์จากบ้าน
ค่ะ
AF
ใช่ใช่
และพอออกจากบ้าน AF แล้วเนี่ยนะฮะก็ไปอยู่กับสังกัดของแกรมมี่
ค่ะ
เหมือนกับโดนดอง มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะได้ออกซิงเกิลออกซิงเกิลสุดท้ายออกมากระแสมาแรงมาก
โอ้ตอนนั้น ค่ะ
และตอนนี้ก็เริ่มมีผลงานมาอย่างต่อเนื่องฮะ
ใช่นะแล้วก็กำลังจะมีเพลงประกอบซีรีส์
ครับ
Love Sick The Series Season 2 ด้วยนะ
เห็นเขาบอกว่าแรงนะ Love Sick เนี่ย
ใช่ Love Sick แรงเพราะว่ามันเป็นแบบคู่จิ้นแนวนั้นน่ะ เปิดกว้างมากขึ้นไงคนก็เลยแบบแห่กันดูติดอกติดใจกันไป
คุณต้อง